สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เรามาดูกันเนาะว่าการงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะในเรื่องการทำงาน บางครั้งบางคราวเราอาจจะไม่ค่อยชอบกับสิ่งนี้ที่เราจะต้องทำซ้ำๆซากๆทำอยู่นั่นแหละอะไรไม่จบไม่สิ้นกันสักทีทำไปเถอะค่ะทำแล้วเราได้ดีไม่ควรที่จะเลิกทำเนาะอย่าเพิ่งไปท้อถอยกับมันค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะ การเงินค่ะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ อืม ต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้ของคุณเนี่ยต้องอ่าขยันหาเงินกันนิดนึงนะเพราะอะไรเพราะว่าการเงินของคุณในเดือนนี้จะมีโอกาสได้มาทางแค่ช่องทางเดียวไม่ได้มาได้หลายๆทางอย่างที่เคยเป็น นะแต่ถ้าคุณบริหารเงินดีๆเงินของคุณก็จะได้กลับมาเป็นก้อนเป็นกำเป็นกอบเป็นกำอย่าขี้เกียจในการทำงานนะคะถ้าคุณขี้เกียจในการทำงานการเงินของคุณก็จะไม่ดีค่ะ ความรักค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้ต้องบอกว่าถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นในเดือนนี้นะคะไม่มีปัญหาอะไรหรือถ้าใครที่ยังโสดอยู่ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยคนที่รักคุณมากๆที่สุดเลยก็คือคนในครอบครัวค่ะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะอย่าไปหวังหาความรักจากคนข้างนอกเลยค่ะ สุขภาพค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอาจจะมีการเจ็บหน้าอกเจ็บที่ หัวใจอาจจะแป๊บๆลองไปเช็คสุขภาพดูดีๆนะคะอา อาจจะมี โอกาสที่เราจะเป็นโรคหัวใจได้นะคะถ้าเราไม่เป็นก็ดีค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้ไป เช็คสุขภาพดูนิดนึงโดยเฉพาะโรคหัวใจ โชคลาภค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวราศีมีนในเดือนนี้โชคลาภของคุณค่อนข้างดีมากๆเลยคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภเนาะอ่าแต่แต่ว่าคุณจะมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คุณทำกรรมแต่งนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ อยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลห้าอยู่แล้วสวดมนต์ไหว้พระอยู่ตลอดเวลาให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณก็จะมีโชคลาภค่อนข้างเป็น มูลค่าก้อนใหญ่พอสมควร แต่ถ้าคุณ ดูถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ได้รักษาศีลห้า จากที่คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา คุณก็อาจจะเสียโอกาสนั้นได้เหมือนกันค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการ ตกหลุม นะ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นไหลทาง เพราะมีน้ำท่วมขัง มีน้ำเอ่อขังขึ้นมา ให้ระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ให้เสริมดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กันเป็นคู่ หรือว่ามีบริวารด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ จะเสริมดวงของคุณในเรื่องเอ่อการติดต่อการงาน การ คุยกับ partner การคุยกับ ลูกค้าของเราได้ดีค่ะ สำหรับชาวราศีมีนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดมอมต้น มี แอสไซน์ นำหน้า เอ็ม โอ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น นะคะ สำหรับราศีมีนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ